สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinและก็ครูโด่งChannelครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะนำธนบัตรที่ระลึกซึ่งออกมาใหม่นะครับในรุ่นของรัชกาลที่10นะครับซึ่งเป็นธนบัตรชนิดราคา100บาท สำหรับรุ่นนี้นะครับจะผลิตออกมาทั้ง2ชนิดราคานะครับก็คือ 1,000 บาทแล้วก็100บาท แต่สำหรับวันนี้เราจะมาดูของจริงกันนะครับชนิดราคา100บาท ซึ่งของครูโด่งก็เพิ่งไปแลกมาวันนี้เองก็จะมีการจำหน่ายจ่ายแลกธนบัตรชนิดนี้ออกมาเพื่อให้ประชาชนได้สะสมนะครับ ก่อนอื่นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoinด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูโด่งทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆแล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาด ข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมสำหรับธนบัตรชนิดราคา100บาทนะครับเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับสำหรับชนิดราคา100บาทด้านหน้านะครับลักษณะโดยทั่วไปนี่จะใกล้เคียงกับของธนบัตรชนิดราคาแบบ100บาทแบบที่17นะครับอันนี้คือที่เราใช้หมุนเวียนส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ธนบัตรที่ระลึก ลักษณะโดยทั่วไปก็คือใกล้เคียงกันนะครับโดยปรับสี ก็คือจากสีแดงที่เราใช้อยู่มาเป็นสีออกสีเหลืองนะครับนี่คือลักษณะของธนบัตรที่เป็นที่ระลึกนะครับแล้วก็ภาพตาประจำพระองค์นะครับ ที่จะแตกต่างกันก็คือตรงนี้ จากตาประจำพระองค์นะครับจะเป็นสัญลักษณ์พระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกนะครับพุทธศักราช 2562 นี่คือรายละเอียดนะครับแล้วก็ ลายดอกพิกุลนะครับบริเวณนี้จะเป็น5กลีบแล้วก็จะกลายเป็นดอกพิกุลแล้วก็จะมี มูลค่า100บาท อยู่ในหน้าธนบัตรนะครับ นี่คือด้านหน้าของธนบัตรนะครับแล้วก็จะมีองค์พญาครุฑนะครับอยู่บริเวณนี้ แล้วองค์พญาครุฑด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ก็จะใกล้คือตรงกันนะครับถ้าเกิดส่องแสงแล้วนี่จะตรงกันพอดีเลยนี่คือลักษณะด้านหน้านะครับ ของธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา100บาท ก็ถือว่าเป็นธนบัตรอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ น่าสะสมเอาไว้ ทีนี้เรามาลองดูด้านหลังของธนบัตรนะครับสำหรับด้านหลังของธนบัตรนะครับ ภาพแรกนะครับก็จะเชิญพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่10นี่ครับในพระราชพิธีดำเนินเลียบพระนครนะครับ โดยขบวน พยุหยาตราชลมาศนะครับ เป็นภาพประธาน ตรงกลางนะครับ แล้วก็เชิญพระบรมราชโองการไว้นะครับ เบื้องขวาของธนบัตร เดี๋ยวครูโด่งอ่านให้ฟังนะครับ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่ง ราษฎรตลอดไป แห่งราชอาณาราษฎรตลอดไปนะครับ นี่คือพระปฐมราชโองการของพระองค์นะครับ เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 แล้วก็นี่คือรูปภาพ เป็นภาพที่อัญเชิญมานะครับ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธนบัตรนะครับที่เป็นโอกาสของนักสะสมนะครับ ที่จะได้ ครอบครองธนบัตรนะครับ เพราะว่า ถ้าต้องการตอนนี้ยังมีโอกาสนะครับที่จะได้สะสมนะครับ ถ้าเกิดใครที่ต้องการสะสมก็สามารถเข้าไปสะสมนะครับ ไปแลกที่ธนาคารได้ เพราะว่าครูโด่งยังเชื่อว่าตอนนี้น่าจะยังพอมีอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดวันหน้าถ้าต้องการแล้วเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีเนี่ย ก็ถ้าอยากจะได้ก็ต้องไปซื้อเขาละ นี่คือธนบัตรนะครับ แล้วก็ความกว้างความยาวอยู่ที่ 72 นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 72 ความยาวอยู่ที่ 150 มิลลิเมตรนะครับ ธนบัตรชนิดราคา 100 บาทที่ระลึกนี่นะครับ จำนวนการผลิต 20 ล้านฉบับนะครับ ก็ยังเป็นโอกาสของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่จะมีโอกาสได้สะสมนะครับ นี่ครับผมธนบัตรชนิดราคา 100 ครับผมวันนี้นำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ดูแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูโด่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสไปแลกก็ไปแลกนะครับ เพราะว่าครูโด่งยังเชื่อว่าแลกเก็บไว้เป็นประโยชน์ ถ้าเกิดวันนี้แลกแล้วไม่มีใช้จริงๆก็สามารถนำไปซื้อข้าวซื้อของก็สามารถใช้เป็นธนบัตร หมุนเวียนได้นะครับ เหมือนกับธนบัตรที่ 17 โดยทั่วไป ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ